วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่กระโดดและเป็นการขุดดินไปในตัวพี่ฝน
ด่านกระโดดอย่างนั้นเหรอ
ใช่เป็นด่านกระโดดที่เราสามารถขุดดินลงไปได้เรื่อยๆนะ
ขุดดินได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วก่อนอื่นเลยจะต้องมายืนบนลานดินตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะขุดดินยังไงอ่ะอุปกรณ์ก็ไม่มี
นั่นน่ะดิขุดดินยังไงอ่ะ นี่ไงแค่กระโดดลงไปก็เป็นการขุดดินแล้ว
กระโดดลงไปแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนพอเรากระโดดลงไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้รับค่าการกระโดดเพิ่มขึ้นด้านบนเห็นไหม
จริงด้วยเขาบวกมาเพิ่มเป็น1อะ
ใช่บวกครั้งละ1ตอนนี้กระโดดได้ทั้งหมด19แล้ว
แต่แบบว่าเรายังไปไม่ถึงไหนเลยนะ
เราจะไปถึงไหนได้ไงตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวกระโดดไปเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเอง
พลังในการกระโดดยังไม่พอ
พลังในการกระโดดตอนนี้รู้สึกว่าเราจะขุดดินได้เร็วขึ้นแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเรายังอยู่ในชั้นดินธรรมดาเหมือนไมน์คราฟเลย
เท่าที่ฉันมองดูแล้วรู้สึกว่าเราจะต้องลงไปถึง700เมตร
700 เมตรเลยเหรอ
700เมตรเลยนั่นแหละ
โอ้โหเดี๋ยวชั้นต่อไปจะเป็นชั้นแบบไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจตอนนี้เพิ่งลงได้แค่50เมตรเอง
จริงด้วยยังอีกไกลเลย
ถ้ากระโดดลงไปจากก้อนดิน ถัดจากดินก็น่าจะเป็น ก้อนหินใช่ไหม
ก้อนหินเหรอ
ฉันว่าน่าจะเป็นก้อนกรวดก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่ฝนกำลังขุดลึกลงไปดูเหมือนกับว่าชั้นต่อไปจะเป็นก้อนกรวดจริงๆด้วย
แล้วก็เขามีปุ่ม auto jump แต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้พี่ฝน
ไปแล้วพี่ฝนไปแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
กระโดดลงไปชั้นล่างนะ
งั้นเดี๋ยวเคลมอุปกรณ์มาใช้ก่อนนี่ไงได้ค่ากระโดดเพิ่มมาอีก20
ค่ากระโดดเพิ่มขึ้นก็ดีเหมือนกันเราจะได้มีพละกำลังเพิ่ม
ใช่ตอนนี้ได้130สามารถกระโดดลงไปได้อย่างรวดเร็วแล้ว
ยังไม่พ้นชั้นดินเหรอ
นี่ไงกำลังจะครบแล้วนี่ไงเอ๊ะ นี่คือก้อนหินใช่ไหม
จริงด้วยเป็นชั้นของก้อนหินนะ
ฉันว่าเหมือนก้อนกรวดมากกว่ามีเป็นเม็ดขาวๆรอบๆด้วยต้องเป็นกรวดแน่นอน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบไปต่อดีกว่า
อย่าเพิ่งไป สามารถเคลมของรางวัลได้อีก75เลยนะ
รับของรางวัลได้เรื่อยๆเลยแฮะ
ใช่ถ้ารับได้เรื่อยๆแบบนี้เรากระโดดได้สบายเลยพี่ฝน
ไปแล้วตอนนี้พี่ฝนกระโดดไปแล้ว
พลังกระโดดของพี่เอกคือ300
300แล้วเหรอ
ตอนนี้กระโดดลงมาอยู่ในชั้นที่2
ชั้นที่2ชั้นต่อไปจะเป็นก้อนหินอย่างแน่นอนเลย
ต้องเป็นก้อนหินแน่นอนแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้กระโดดลงมาได้เกือบ200แล้วเนี่ย
แต่ว่าทำไมดูเหมือนกับว่ากระโดดช้าลงแฮะ
กระโดดช้าลงเพราะว่าพวกนี้จะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะนี่ไงก้อนหินไหมครับ
เหมือนไมน์คราฟเลย
ฉันบอกแล้วเห็นเปล่าพอดินกรวดแล้วค่อยมาเป็นก้อนหินน่ะ
นี่ไงพี่ฝนก็มาแล้วเหมือนกันกำลังกระโดดลงมา
เราจะมองเห็นเพื่อนเป็นเงาลางๆสีขาวอยู่ด้านข้างเนี่ยเห็นเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
พี่ฝนกระโดดไปแล้วทำไมพี่ฝนกระโดดเร็วจัง
กระโดดไม่เร็วเท่าไหร่นะ
นี่ครั้งละบวกหนึ่งแท้ๆแต่ว่าพี่ฝนกระโดดเร็วกว่าพี่เอกแสดงว่ามีค่าพลังกระโดดเยอะกว่าสินะ
ไม่ใช่พี่ฝนกระโดดลงมาอย่างเดียวเลย
อ๋อกระโดดลงมาอย่างเดียวไม่ได้หยุดพักใช่ไหม
ใช่
พี่เอกคิดว่าเรารีบกระโดดลงไปเลยดีกว่าชั้นต่อไปน่าจะเป็นแร่แล้วล่ะนะ
เป็นแร่มรกตนั่นไงสีเขียว
จริงด้วยถ้ามองจากรูปภาพแล้วน่าจะเป็นแร่มรกตนั่นเอง
แล้วก็ชั้นต่อไป
ชั้น
นั่น
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ
สีม่วงน่าจะเป็นที่เราสามารถไปในเนเธอร์ได้หรือเปล่า
อ๋อ Nether brick เหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละ ถ้าเป็นหินสีม่วงที่ลงไปใน Nether ได้ก็น่าจะเป็น Nether brick นะ
งั้นเรารีบกระโดดไปกันดีกว่า
ตอนนี้พี่เอกกระโดดลงมาแล้วเจอมรกตแล้วพี่ฝน
เจอมรกตแล้วเหรอ
ใช่ต้องไปต่อมีทางเดียวเท่านั้นนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปกันเลย
กระโดดแต่ว่าพี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผ่านไปแล้วไง
นี่ไงพี่ฝนกระโดดลงมาแล้ว
นี่ไงผ่านมาแล้ว
งั้นรีบไปกันต่อดีกว่าด้านล่างนี่เราจะได้ถ้วยรางวัลด้วยนะจะบอกให้
ได้ถ้วยรางวัลเหรอ
ใช่ได้ถ้วยรางวัลเพื่อไปยังโลกที่สอง
ไปในด่านถัดไปเหรอ
ด่านถัดไปหรือว่าโลกที่สองนั่นเองตอนนี้กระโดดผ่านแร่มรกตลงมาเยอะแล้ว
แร่มรกตนี่ดูเหมือนกับว่าเราน่าจะกระโดดผ่านไปได้อย่างง่ายนะ
แน่ใจเหรอ
ใช่กระโดดเร็วกว่าชั้นก้อนดินเมื่อกี้นี้อีกอะ
พี่เอกว่าเป็นเพราะว่าเรากระโดดบ่อยๆก็เลยมีพลังการกระโดดอยู่ที่400เข้าไปแล้วเนี่ย
มีพลังแข็งแกร่ง
ใช่ตอนแรกเราไม่มีเลยไงเรากระโดดมาก็แค่บวกหนึ่งบวกหนึ่งไม่เงี้ย
เดี๋ยวก่อนนี่เรากำลังผ่านไปชั้นต่อไป
ชั้นต่อไป เอ๊ะจริงด้วยเขาเป็นก้อนหินสีม่วงอ่ะ
นี่ไงผ่านมาชั้นต่อไปแล้ว
งั้นรีบกระโดดดีกว่าต่อไปน่าจะเป็น ลาวาหรือเปล่า
ลาวาอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราจะกระโดดผ่านชั้นลาวานี่นะ
ตื่นเต้นชะมัดเลยเราจะผ่านลาวาไปได้จริงๆเหรอ
ต้องผ่านไปได้แน่นอนเพราะว่าที่นี่เป็นเกมนี่นะ
จะไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ในชีวิตจริงเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบกระโดดรับถ้วยรางวัลดีกว่า
ยังติดอยู่ที่ลาวาพี่ฝนต้องรีบลงไปต่อนะเนี่ย
ลาวาแข็งแกร่งมากกลายเป็นแมกมาไปแล้ว
ใช่น่าจะเป็นก้อนหินแมกมามากกว่าลาวานะเนี่ย แต่ก็ลงไปได้ไม่ใช่ปัญหา
ผ่านไปได้
ผ่านไปได้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะลงไปถึงชั้นล่างแล้วล่ะ
ชั้นล่างอย่างนั้นเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น ก้อนหินที่อยู่ชั้นสุดท้ายเลยแข็งมากๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนถ้าเราผ่านชั้นก้อนหินนี้ไปปกติแล้วถ้าอยู่ใน Minecraft เราจะหล่นนะ
เราก็จะตกแมปอะ
ใช่เราจะหล่นนะ
เราจะหล่นแต่นี่ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน Roblox ยังไงล่ะ
เราจะหล่นจริงๆหรือเปล่า
หล่นลงไปแล้วอะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าจะได้รับอะไรมาบางอย่างเปล่า
ไม่ได้รับอะไรบางอย่างพี่เอกแค่ขึ้นมาดูข้างบนพื้นโลกเฉยๆเขามีกดปุ่มขึ้นมาข้างบนพื้นโลกพี่ฝน
เอาแล้วไปไหนอ่ะ เราสามารถรับของรางวัลได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เอกมองเห็นกล่องสมบัติ
มีกล่องสมบัติด้วย
แต่เปิดไม่ได้
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเราอาจจะต้องไปตามหากุญแจหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่พี่เอกคิดว่าการกระโดดไม่ว่าจะกระโดดตรงไหนเราก็ได้บวกหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
แต่ว่าเราไม่ได้รับถ้วยรางวัลนี่นา
ก็ทุกคนยังลงไปไม่ถึง700 เมตรนี่นะ
ใช่
งั้นก็กลับไปนี่เลยที่เดิม เดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดลงไปนะ ไปแล้ว
กระโดดลงไปเลยเหรอ
โอ้พี่ฝนระวังด้วย
เดี๋ยวก่อนรอด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระโดดลงมาได้เลย
ไปแล้ว
โอ้โอ้เดี๋ยว ติด
เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นแค่ติดเฉยๆตอนนี้เรากระโดดต่อไปเรื่อยๆดีกว่า
หล่นเหรอ
หล่นลงมาแล้วก็ติดตอนนี้ลงมาที่701เมตรแล้ว
701 เมตรชั้นต่อไปเราจะหล่นแมปหรือเปล่า
น่าจะหล่นแมปแต่ว่าได้ถ้วยรางวัล
จริงด้วยได้รับถ้วยรางวัลมา
มาด่านที่2แล้วพี่ฝน
ด่านถัดไปอย่างนั้นเหรอ
ด่านถัดไปเป็นสโนว์
เป็นด่านน้ำแข็งนี่นา
ใช่แล้วเราเริ่มจากการกระโดดตรงนี้เลยดีกว่า
เราจะผ่านไปได้จริงๆเหรอ
น่าจะผ่านไปได้นะ
เดี๋ยวก่อนนั่นพี่เอกกระโดดผ่านไปแล้ว
ทำไมเป็นบวก2แล้วล่ะ
เรามาด่านถัดไปแล้วก็เลยมีพละกำลังเพิ่ม
ฉันรู้แล้วล่ะที่ทุกคนบวก2เพราะว่าตอนนี้เรามีถ้วยรางวัล1ถ้วยแล้วไง
ถ้วยรางวัล1ถ้วยแล้วก็มาด่านถัดไปเขาเลยให้พวกเรามาสองกระโดดเหรอ
ใช่แล้วกระโดดได้2ครั้งเลยใน1ที
มีพละกำลังเพิ่มขึ้น
แบบนี้เราก็ไปได้เร็วกว่าเดิมนะดิ
ไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ในชั้นน้ำแข็ง แล้วก็ อันนี้คือ น่าจะเป็นแร่สีน้ำเงินที่อยู่ใน Minecraft พี่ฝน
แร่สีน้ำเงินคืออะไรอ่ะ
ลาพิษลาซูลี่
พี่วันไม่รู้จัก
เขาเขียนไว้อย่างนั้นน่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องรีบกระโดดเดี๋ยวก่อนเราผ่านมาด่านถัดไปแล้วนี่นะ
นี่น่าจะเป็นชั้นหินปูนนะ
ด้านนั้นน่าจะเป็นทองหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่ทองอันนี้คือ glowstone
glowstone ที่เรืองแสงเหรอ
ที่เรืองแสงที่เราไปเก็บที่ Nether น่ะ
จริงด้วย
ตอนนี้เพจกระโดดได้600 800แล้ว
เดี๋ยวก่อน นี่คืออะไรทำไมเรืองแสงสีทอง
น่าจะเป็นก้อนหินที่เป็นทองนั่นแหละที่อยู่ใน Nether พี่ฝน
เป็นทองคำเลยเหรอ
ใช่ที่เวลาเราทุบไปแล้วเราจะได้เศษทองคำแล้วถึงเอามารวมกันน่ะ
แบบนี้ดีจังเลยเราจะได้ถ้วยรางวัลแล้วล่ะ
ได้ถ้วยรางวัลแล้ว
ผ่าน
อ้าวไม่เห็นได้เลย
ไปแล้วพี่ฝนไปแล้ว
อ้าวพี่ฝนขึ้นไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนได้ถ้วยรางวัลแล้ว
หรือว่าพี่เอกต้องกระโดดอีกหนึ่งรอบ ไหนอ่ะ อ๋อจริงด้วยต้องกระโดดหลายรอบถึงจะได้พี่ฝน
มาแล้วพี่ฝนได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว
ได้ถ้วยรางวัลตอนนี้มี6ถ้วยเอ๊ะ
นี่พละกำลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
กระโดดครั้งละบวก7งั้นเหรอ
แบบนี้สบายเลยพวกเรา
แบบนี้ก็ลงไปได้อย่างรวดเร็วนะสิ
ใช่สามารถกระโดดได้แป๊บเดียวเลยมิน่าเพื่อนถึงได้กระโดดได้เร็วมากๆ
ใช่เท่าที่พี่เอกดูนะเพื่อนเขากระโดดทีนึงลงไปเกือบสุดเลยนะ นี่ดูนี่ดิพี่ฝน รู้สึกว่าวงจะกว้างขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
วงกว้างขึ้นหมายความว่าไง
ตรงที่เรากระโดดอะเส้นรอบวงกลมรอบๆตัวเรากว้างขึ้นเรื่อยๆ
หมายความว่าเรามีพลังเยอะไง
ถ้าตอนนี้ก็กว้างขึ้นไปอีกเรื่อยๆดีจังเลยนะแบบนี้กระโดดได้ครั้งละบวก7เนี่ย
ใช่พละกำลังแข็งแกร่ง
เห็นเปล่าฉันบอกแล้วว่าเอาถ้วยรางวัลมาบวกรวมกับพลังของเราอีกหนึ่งไง ตอนนี้อยู่ในชั้นน้ำแข็งแล้ว
ผ่านไปเร็วมากเลย
แล้วก็พละกำลังเนี่ย ครั้งแรกพี่เอกจำได้ว่าตอนมาเนี่ยคือ500แต่ตอนนี้คือ 1,200
1,200แล้วเหรอ
1,200แล้วก็เอ๊ะ วงกว้างขึ้นอีก
วงกว้างกว่าเดิมอีกเหรอ
กว้างขึ้น 1,300 แล้วพี่ฝน
โอ้โหเข้าใจแล้วยิ่งกระโดดยิ่งมีพละกำลังแข็งแกร่ง
ใช่ตอนนี้ กลายเป็นอุโมงค์ไปแล้วอะ
เป็นอุโมงค์เลยเหรอ
ใช่ปกติเวลาเรากระโดดจะแค่ตัวเราแต่นี่เป็นอุโมงค์ลงไปเลยเนี่ย
จริงด้วยพี่ฝนก็กระโดดได้ไกลเหมือนกันนะ
เกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ง่ายๆมากเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่เล่นง่ายแล้วก็สนุกมากๆด้วย
และถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วเราก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยนี่ลงไปเกือบถึงแล้วถ้าลงไปถึงคราวนี้ขึ้นไปก็จะกลายเป็น13สินะ